เยอะขนาดนี้ก็เก็บความฮอตไม่อยู่ครับ เนื่องจากโปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนี้ฮอตโคตรๆเลย โปรโมชั่น 10 เดือน 10สำหรับท่านที่เปิดบิลเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ dealer ครับสินค้าใดก็ได้ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2565 สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนั่นก็คือส่วนแบ่งกำไรครับจากยอดขายสินค้าทุกชนิดของบริษัทครับอีกชิ้นละ 10 บาทยังไม่พอนะครับยังมีอีก condition หนึ่งนั่นก็คือ เปิดบิลเป็น dealer นะครับหรือมียอดสั่งซื้อสินค้าใดก็ได้ของบริษัท The Icon Group ในจำนวนที่เท่ายอดบิล dealer ของสินค้าในแต่ละชนิดนะครับ ส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายทุกชนิดจะเป็นของคุณอีกชิ้นละ 10 บาทครับ นั่นแปลว่าวันที่ 1 ครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2565 นี้ บริษัท The Icon Group ขายสินค้าทุกชนิดของบริษัทได้กี่ชิ้นก็แล้วแต่ เราจะเอามาคูณด้วย 10 บาทครับ และเราจะหารด้วยคนที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ นี่แหละครับกำไรเพิ่มเติมที่คุณจะได้รับด้วยภายในเดือนนี้ครับ และกำไรส่วนเพิ่มเติมนี้ครับบริษัท The Icon Group จะจ่ายให้คุณในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2565 นั่นก็แปลว่าหมดเดือนนี้ปุ๊บอีก 5 วันจ่ายเลยปั๊บฮอตโคตรๆครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ สุด